ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์สมฤทธิ์แต้สุนทรไพเราะนะคะดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะก็ยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะเบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะค่ะในเบรกที่1เราได้พูดคุยกันถึงตำแหน่งดวงดาวนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของ TPI นะคะและโฆษณาดีๆจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะและเบรกที่2เราได้พูดถึงในลักษณะนิสัยของคนลัคนาราศีกันดาวประจำตัวในช่วงนี้โดดเด่นนะคะแต่ก็ต้องเก็บตัวในช่วงจังหวะ อีก2วันนะคะวันที่หลังวันที่25ไปนะคะ
ครับ ครับ
และจังหวะดวงดาวดาวเสาร์ยกออกวันนี้23สิงหาคมนะคะในช่วง 20:18 น.
ครับ
นะคะ หลังจากนี้นะคะท่านจะปลอดพินทุบาท
ครับ
นะคะเสริมดวงในเรื่องการชำระล้าง
อาครับ
สิ่งสกปรก
ส่งสกปรก
ส่งเสริมในเรื่อง เรียกว่าซ่อมสร้าง
อาเกี่ยวกับงานซ่อมงานสร้างการ
นะคะ
renovate อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะอย่างเมน
ครับผม
เผาศพ
ครับ
นะคะเมนแตกเมนเสียหาย
ครับ
นะคะก็เรียกว่าได้บุญเยอะ
ได้บุญเยอะครับ
ช่วยงานศพ
ครับ
นะคะทำบุญช่วยเรื่องงานศพเกี่ยวกับบริจาคโลงศพก็ดี
อาดีครับ
นะคะตรงนี้ก็ให้คนลัคนากัน
ครับก็ไปเขาเรียกอะไรไปเสริมดวงนะครับ
ได้ทำ เสริมดวงสักหน่อยนะคะเพราะว่าภพอริเนี่ยมันก็คือความต้องแก้ปัญหา
ครับ การจัดการการแก้ไขปัญหานะครับ
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราหูนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงพระเสาร์ไปแล้ว
ครับ
นะคะพระเสาร์เนี่ยต้องบอกสักนิดนึงว่าการย้ายราศีของพระเสาร์เนี่ยไม่ใช่การย้ายราศีแบบ ปกติ
อาเพราะว่าเขาเดินเดินถอยหลังเดินพัก
ค่ะเป็นการพักถอยหลังนะคะเรียกว่าพักราศีมาที่ราศีกุมเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่ดาวพักถอยหลังเนี่ยพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะ
นะครับ ครับ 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 ปุตตะ
นะคะเป็นยังไงคะอาจารย์สักนิดหนึ่ง
นะครับ ถ้าปุตตะเนี่ยก็ถ้าเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องเนี่ยก็มักจะนำภาระปัญหามาให้นะครับที่เราจะต้องคอยจัดการปัญหาแต่เผอิญว่าด้วยความที่เรามีดาวราหูเป็นขันธพลเกษตรด้วยเราก็สามารถจัดการได้
แก้ปัญหา มีตัวช่วย
มีตัวช่วยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าพระเสาร์เนี่ยจะเดินหน้านะคะก็รอในช่วงพฤศจิกายนนะคะน่าจะเป็นวันที่16พฤศจิกายน
ครับ ครับ
นะคะและดาวพระราหูขณะนี้นะคะโคจรอยู่ที่ราศีกุม
ครับ
นะคะเป็นเกษตรนะคะอยู่ที่ภพอรินะย้ายมาแล้วตั้งแต่5พฤษภาคม
ครับ ครับ
นะคะที่ผ่านมานะอริเป็นเกษตร
ครับ
ดีไหมคะอาจารย์
สำหรับคนราศีกันและชาวราศีกันเนี่ยนะครับมีราหูเป็นเกษตรในเรือนอริเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ได้เกณฑ์ขันธพลนะครับก็จะ มีศักยภาพมีความรู้ความสามารถในการจัดการการแก้ปัญหาเพื่อความยั่งยืนได้โดดเด่นนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งข้อดีก็คือแก้ปัญหาได้โดดเด่นแต่ในเรื่องสุขภาพนะคะอาจารย์เพราะว่าอริเนี่ยยังหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ อ่า ครับผม
หนี้สิน
อ่
นะคะเป็นยังไงคะ
า เรื่องสุขภาพเนี่ยสำหรับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าในดวงของคนชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันเนี่ยที่มีเกณฑ์อายุรเวทเรื่องสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเกี่ยวกับโรค ภูมิแพ้ลมพิษนะครับหรือโรคติดต่อได้ด้วยนะครับผม
ค่ะโรคเกี่ยวกับลม
โรคลมหรือเกี่ยวกับระบบ
กรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อย
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
ครับผม
นะคะเกิดกินยาผิดอะไรต่างๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ด้วย ครับผม
ในเรื่องหนี้สินนะคะอาจารย์ อริเกษตรมีโอกาสที่จะได้เป็นหนี้ไหมคะ
ครับ
หรือว่ามี
มีสองลักษณะก็คือว่า
สองลักษณะ
ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยไปสร้างหนี้
ค่ะ
<laughs> ไปสร้างหนี้เพื่อที่จะต่อยอดสู่ความสำเร็จเพื่อความยั่งยืนอันนี้อีกหนึ่งหรือ
เพื่อความมั่นคง นะคะ
ไปเคลีย
จนสำเร็จ
ร์หนี้สิน
จนสำเร็จนะคะ
ได้ด้วยอันนี้แล้วแต่บริบทของแต่ละบุคคลนะครับ
ก็ต้องดูดวงชะตานะคะของ
ครับ
พื้นดวงของแต่ละคนด้วย
ครับ
ผู้ที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเป็นผู้ที่เกิดวันอะไรคะอาจารย์ในบรรดา7วัน
ถ้าเป็นหนี้สินเลยเนี่ยเป็นวันศุกร์
น่าจะเป็นวันศุกร์
เพราะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่า ดาวราหูเนี่ยเป็นกาลกินีของคนวันศุกร์นะครับผม
นะคะก็ต้องระวังแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเช็คทักษาจร
ครับ
ประจำปีด้วยว่าถ้าอายุของท่านนั้นเข้ารอบราหูเป็นทั้งกาลกินีจรและกาลกินีเดิม
โอ้อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นหนี้สินเป็นปัญหาซะส่วนใหญ่
แน่นอนเหนื่อยมากกว่า
นะครับ เหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเลี่ยง
นะคะ
คนราศีกันหรือชาวราศีกันที่เกิดวันศุกร์นะครับช่วงนี้ก็เลี่ยงที่จะสร้างภาระให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะเลี่ยงนะคะ
เลี่ยงครับเลี่ยง
เลี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสมีเวลาเตรียมตัวเพราะว่าพระราหูเนี่ยยังอยู่ที่ภพอริไปอีกยาวนานจนถึงวันที่
ครับ
22 พฤศจิกายน 2569 พระราหูเนี่ยเรียกว่าไม่มีการเดินวิกลคติ
ครับ เขาเดินปกตินะครับ
เดินปกตินะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นกาลกินีนะคะแต่ท่านไปแก้เคล็ดตามที่อาจารย์บอก
ครับ ครับ
ท่านจะผ่านพ้นไปได้อย่าง
ได้อย่างราบรื่นนะครับ
รับลื่นขึ้นดีขึ้นนะคะค่ะฉะนั้นเรามาดูดาวองค์ต่อไปนะคะดาวคุ้มโทษคุ้มภัยดาวพระพฤหัสบดีทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีพระพฤหัสบดีเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนพันธุ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
และ เจ้าเรือนปัตตนิ
ปัตตนิ นะครับ
นะคะขณะนี้เนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีมิถุน
ครับ
ภพที่10
เป็นภพกัมมะได้จุดจอมฟ้านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุหนึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนีหนึ่งไปอยู่ในกัมมะเพราะฉะนั้น เกี่ยวกับการรับผิดชอบหน้าที่การงานเนี่ยจะดูโดดเด่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าพฤหัสเนี่ยได้จุดจอมฟ้าแถมยังมีดาวเกตเนี่ยส่งเสริมทำให้ลักษณะการ
ค่ะ
ทำหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิสัมพันธ์เนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นอีกนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าดาวพฤหัสให้คุณ
ให้คุณครับ
นะคะมาตรฐานแม้ว่าจะ เป็นปรเกษตร
ครับ
แต่ก็กำลังจะเตรียมตัวขึ้นเป็นอุดเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย
เป็นอุด ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจุดจอมฟ้าที่อาจารย์พูดถึง
ครับ
นะคะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
อาจจะบอกสักนิดนึงว่ามีความสำคัญอย่างไรคะ
ครับจุดจอมฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ลอยอยู่ในภพกัมมะ
ค่ะ
นะครับดาวอะไรก็ตามที่อยู่ในภพกัมมะคราวนี้กัมมะเนี่ยคือภารกิจในการกระทำเพราะฉะนั้นถ้ามีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งโอกาสเพราะฉะนั้น คนราศีกันหรือชาวราศีกันเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสในการทำหน้าที่หรือทำภารกิจได้อย่างรุ่ล่วงนะครับด้วยลักษณะของตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นประเกษตรกับอุจจาวิราชแปลว่าลักษณะงานที่ทำเกี่ยวกับการขันอาสาทำเพื่อคนอื่นแล้วเนี่ยก็จะได้การยอมรับเป็นพิเศษในภายภาคหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ เพื่อคนอื่น ค่ะเพราะฉะนั้นมีดาวใดลอยอยู่ภพที่10เรียกว่าจุดจอมฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นดาวดีดาวพฤหัสบดีก็ทำหน้าที่ที่ดี
ครับ โอ้ยิ่งเด่นเลย ครับผม
นะอาจจะไปช่วยเหลือขันอาสาทำเพื่อสังคมจิตอาสาต่างๆนะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกัน
ครับ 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 ครับ
แต่อีกไม่นานนะคะในปีนี้นะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยปกติเนี่ยโคจร1ราศีใช้เวลา1ปี
ครับ
แต่ปีนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเร็วนะคะยกเข้าที่ราศีกรกฎนะคะในวันที่2ตุลาคมนะคะ2568 อยู่จนถึงวันที่23ธันวาคม 2568 พฤหัสบดีเข้าภพลาภะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นอุดและยังได้อุดมเกณฑ์
โอ้ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจาก2เจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับสำหรับตอนที่ดาวพฤหัสย้ายนะครับเข้ามาอยู่ในภพลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าได้เกณฑ์สิงหเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
สิงห์เกณฑ์ด้วยได้อุดมเกณฑ์ด้วยแล้วคุณภาพเป็นอุดอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าคนลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันเนี่ยณช่วงนั้นเนี่ยจะดูโดดเด่นมากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนปัตตนีเนี่ยได้
ค่ะ
ได้ลาภะเพราะฉะนั้นเขาจะประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนรอบตัวในการทำงานโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับ
ค่ะ ค่ะ
คนราศีกันและชาวราศีกันตามเวลาดังกล่าวครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
โอ้มีเกณฑ์เลยครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาส ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่
ได้ด้วย
นะคะพันธุลาภะนะคะพันธุให้โชคให้ลาภ
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปดูนะคะเลขที่บ้านเลขที่รถทะเบียนรถสักนิดนึงอาจจะได้ลาภจากตรงนี้
อ่า ครับ
หรือว่าญาติของท่าน
ครับ
วงศาคณาญาติ
ครับ
ให้การช่วยเหลือ
ให้การช่วยเหลือครับ
นะคะทำให้ท่านเนี่ยมีอะไรดีๆในชีวิตเข้ามา
ครับ
นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่2เดือนแต่มาตรฐานตรงนี้เนี่ย
ครับ โอ้จะดูโดดเด่นมากแล้วก็จะไปเห็นชัดๆอีกทีก็คือกลางปีหน้านะครับเขาก็จะย้ายมาเป็นอุดโดย
หลังวันที่ เป็นอุด
ครับ
นะคะก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยพอหลังวันที่ 23 ธันวาคมเนี่ยยกกลับเข้าไปที่ราศีมิถุนแล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงวันที่
ครับ
31 พฤษภาคม 2569
ครับ
พฤหัสบดีจะกลับเข้ามาที่ราศีกรกฎมาตรฐานเป็นอุดอยู่ภพลาภะเพราะฉะนั้นกันเนี่ยปีนี้ถือว่าถึงปีหน้าเนี่ย
ครับ โอ้ดีมากโดยเฉพาะ
โอกาส ดีๆเยอะมาก
ปีหน้าไปแล้วเนี่ยคนราศีกันเนี่ยจะเป็นปีแห่งโอกาสดีๆในชีวิตเลย
โอกาส นะคะในเรื่องบ้านช่องนะคะรถราออฟฟิศบริษัทต่างๆมีการขยับขยาย
นะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ซบซ้อมไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว
นะคะ ซ้อมไว้ก่อน นะคะ
กลางปีหน้าแล้วอยากทำอะไรทำเลยครับ
นะคะในเรื่องการเงินการทองในเรื่องการทำบุญเสริมชะตาในเรื่องการทำทานจิตอาสา
ครับผม ครับ
ทำได้หมดเลย
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นจุดดีๆของดาวพฤหัสบดี
ครับ
นะคะเรามาดูนะคะในดวงดาวนะคะที่เป็นดาวบาปเคราะห์
ครับ
กันบ้างดาวพระอังคารค่ะอาจารย์ขณะนี้เนี่ยอังคารเนี่ยกุมลัคนานะคะโคจรเข้ามาทับลัคนานะคนลัคนาราศีกันเนี่ยพระอังคารมาจากเจ้าเรือนสาชะ
ครับ ครับ
และเจ้าเรือนมรณะ
มรณะครับผม
เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดเอาไว้บ้างแล้วว่าอังคารเล็งกับพระเสาร์แต่ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงว่าอังคารทับลักษณ์ดวงเดียวเนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้เสาร์ย้ายออกไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะคะ เป็นยังไงคะอาจารย์
สำหรับอังคารทับลัคนาเขาบอกว่าดาวอะไรก็ตามที่ทับลัคนาเนี่ยมักจะเป็นภาระกับเจ้าชะตานะครับคราวนี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะหนึ่งเจ้าเรือนมรณะหนึ่ง
ค่ะ
ไป กุมลัคนานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า มักจะมีภาระจากคนรอบตัว คนทำงานร่วมกันนะครับในขณะเดียวกันถ้า
ค่ะ
พื้นฐานในดวงชะตาของแต่ละบุคคลมีเกณฑ์ในยุรเวทเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับก็ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเป็นดาวอังคารก็เกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ระบบโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
นะคะอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวกของแข็ง
ครับ
นะอุบัติเหตุต่างๆต้องระวังนะคะซึ่งพระอังคารเนี่ยจะย้ายราศีนะคะในวันที่ 12 กันยายนนะคะ 2568 ออกจากการทับลัคนาน่าจะดีขึ้น
ครับ ดีขึ้นครับ
ในเรื่องอารมณ์โทสะ
อาครับ
ในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังอย่างไรคะ
ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะปะทะกันโดยง่ายนะครับโดยเฉพาะอังคารกับเสาร์เล็งกันเนี่ยก็มักจะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันเนี่ยอาจจะมีการปะทะกับบุตรบริวารลูกน้องนะครับสร้างความอึดอัดให้กับเจ้าชะตานะครับ
เพื่อนคนในสังคมด้วยนะคะเพราะพระอังคารมาจากเจ้าเรือน
ครับ
สหัชชะ
สหัชชะ
นะคะก็ยังต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องอารมณ์โดยเฉพาะวันที่7นะคะ
นะครับ ครับ ครับ
7 กันยายน นะคะช่วงนั้นเนี่ยเกิด จันทรุปราคา
เกิด อ่า
เกิดคลาดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลาดเนี่ยเขาทายในเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วย
เกิดคาดครับผม ครับ
นะคะเรียกว่าก็โดนชาวราศีกัน
ครับ
ลัคนาราศีกันด้วยนะคะระมัดระวังเสริมบุญเสริมชะตาหรือจะปฏิบัติธรรมที่บ้านไหว้พระสวดมนต์
ครับ ครับ อา
นะด้วยตัวเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
ดูแลพระในบ้านของท่านให้ดี
อาครับผม
นะคะนี้เป็นลีลาของดาวพระอังคารนะคะเรามาดูดาวพระจันทร์สักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์ขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
จันทร์อยู่วินาศลัคนาคนลัคนาราศีกันร่วมกับพระอาทิตย์
ครับ
อาทิตย์วินาศเป็นเกษตร
ครับ
วันนี้ก็พระจันทร์ดับด้วย
อาจันทร์ดับ
นะคะเป็นยังไงคะ
จันทร์ดับก็คืออาทิตย์กับจันทร์เนี่ยเขาอยู่ร่วมราศีกันนะครับคราวนี้
ค่ะ
ด้วยความที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศได้ตำแหน่งเกษตรนะครับส่วน
ค่ะ
ดาวจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ
ค่ะ
สองดาวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่พอเพียงหรือคู่สมดุลนะครับ
ค่ะ
ไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยถ้าเรา มีระยะในการปฏิสัมพันธ์ รู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบานะครับก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาและจัดการปัญหาได้อย่าง ราบรื่นได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นดาวจันทร์วินาศก็จิตใจอาจจะ เครียดๆสักนิดนึงรอวันที่
ครับ
25 นะคะ
อาครับ
สิงหาคมก็จะดีขึ้น
ก็จะย้ายออกมาแล้ว
ย้ายมานะคะค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้นะคะจากอาจารย์สมฤทธิ์แต้สุนทรไพเราะนะคะเรียกว่าแน่นเลยนะคะก็ไปทำตามที่อาจารย์ท่านบอกนะคะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
และวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกท่านนะคะและขอบคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโยคงเจริญและดร.วรรธิดาสงขาวที่ให้พวกเรามาทำหน้าที่ในวันนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนวันนี้ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ